ค่ะ อ้อมกราบนครพนมค่ะ สวัสดีที่นครพนมนะคะ วันนี้มีตลาดนัดที่นครพนมค่ะ ถนนคนเดินค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งถ่ายรูปได้นะครับ
ค่ะ
ขนมไทยครับ
ขนมไทย
ร้านนี้ต้นตำรับเลยครับ
ค่ะ ผู้ใดมาเที่ยวนครพนมก็เชิญนะคะ จังหวัดนครพนมยินดีต้อนรับค่ะมีขนมไทยจากถนนคนเดินค่ะ
ยินดีครับ
นะคะ อยู่หน้าศาลเจ้าพ่อหมื่นนครนะคะ นะคะ
นั่งทานได้นะครับ
ค่ะ ถนนริมโขงค่ะ นะคะ โอ
ว่าเป็นยัง้ไงอยากกินดิบ
มานครพนม พักค่ะที่ถนนคนเดินไอเดียดีมาก ค่ะ นะคะ ไอเดียดีๆ ค่ะ
ปีนี้ปีนี้มันลดลงเลย ปีนี้รู้สึกว่ามันเหมือนมันลดลงเลย
ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กค่ะ ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ ค่ะ ชีวิตดีๆที่นครพนมนะคะ ค่ะ อากาศยามแลงสุขสบายค่ะ นะคะ จักรยานก็ปั่นรอบได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ บุญสัมพันธ์จังหวัดที่สามของนครพนมค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ได้มาเยือนนครพนม ขอบคุณที่ได้มีบุญสัมพันธ์ที่นครพนมค่ะ จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดที่น่าอยู่มากค่ะ แต่อีกจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยด้วยค่ะ น่าอยู่ค่ะ แล้วก็มีวัยรุ่นทำกิจกรรมได้นะคะ การมาฝึกตรงลานอเนกประสงค์นะคะ ของกินมากมาย โอ้ ข้าวจี่เมืองนครพนมนะคะ ค่ะ
ทีมจีบะ
อืม เนื้อโคขุนที่ชอบค่ะ เราจะหยุดไว้ที่หอนาฬิกานะคะ เพราะว่าคนเดินหลายค่ะ ก็ผ่านไปผ่านมาเที่ยวนครพนม ก็มาเดินที่ถนนคนเดินนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ค่ะ นะคะ วันเสาร์นะคะ เมนูอาหาร ค่ะ มีร้านนั่งนะคะท่าเรือนครพนม อยู่ที่ถนนคนเดินค่ะ สามารถนั่งที่ริมโขงได้ค่ะ แล้วก็เราจะหยุด ถ่ายทำที่ วงเวียนหอนาฬิกานครพนมนะคะ
อันใหญ่
แม่น
อันน้อยห้าบาท
อนุญาตถ่าย ค่ะ การจัดแผนเมือง สวยงามมากค่ะ เพราะว่า หลังจากที่บางคนบ่อยากย่างถนนคนเดิน ก็สามารถย่างริมโขงได้ค่ะ เป็นการจัดแผนเมืองที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ค่ะ บ้านฟองอยู่ฝั่งทางนี้บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ ค่ะ ยอดเยี่ยมกับแผงเมืองนครพนมค่ะ ก็ขอบพระคุณไอเดียงามๆไอเดียดีๆเพื่อประชาชนนะคะ สุดยอดไอเดียเลยค่ะ ค่ะ นะคะ สุดยอดไอเดีย ค่ะ